เจมส์เรืองศักดิ์ซื้อที่ดิน หกสิบ ไร่เซอร์ไพรส์วันเกิดภรรยาครูก้อยสำหรับครอบครัวของนักร้องเสียงดีเจมส์เรืองศักดิ์กับภรรยาคนสวยครูก้อย ณัชชา และลูกสาวน้องเมดาน่ารักมากๆเลยค่ะ โดยมักจะมีความน่ารักของสามคนพ่อแม่ลูกออกมาเสมอเลย ล่าสุดหนึ่งมกราคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของครูก้อย งานนี้สามีก็จัดเต็ม เซอร์ไพรส์วันเกิดภรรยาด้วยการซื้อที่ดินให้กว่า หกสิบ ไร่ โดยเจมส์โพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า วันนี้เป็นวันเกิดของภรรยา ศูนย์หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดสองศูนย์สองสี่ ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก เพราะผมได้คู่ชีวิตที่ยืนเคียงข้าง เป็นเพื่อนคู่คิด ผู้ให้กำลังใจและเป็นผู้ที่คอยส่งพลังให้ผม เชื่อมั่นในตัวผมในทุกเรื่องที่ผมลงมือทำ บางเรื่องตัวเราเองก็ยังไม่เชื่อมั่นในตัวเราเองขนาดนั้นว่าทำได้ แต่ภรรยาจะบิ้วจนเราก้าวข้าม และทำได้ทุกเรื่อง เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า หากคุณคาดหวังให้ภรรยาทำงานเก่ง คุณต้องทำใจว่างานบ้าน งานเรือน งานเลี้ยงลูกของเธอ อาจบกพร่องลงบ้าง แต่ภรรยาผมไม่เลย เธอเป็นคนที่เต็มที่ทุกบทบาท อยู่ในบทบาทการทำงานก็มุ่งมั่นตั้งใจ มีวินัยในบทบาทแม่เธอให้ลูกแบบลูกสาวแทบสำลักความสุข ให้ทั้งเวลา ทั้งความรัก ความเอาใจใส่ และเธอก็มีทัศนคติที่ดีในการสอนลูก ลูกจึงเป็นเด็กดี เป็นเด็กธรรมดาธรรมดาที่มีความสุขมาก ในบทบาทของการเป็นภรรยา เธอดูแลสามีตั้งแต่ปลายผมยันเล็บเท้า เหมือนดั่งภรรยาในยุครุ่นย่ารุ่นยาย ที่เราเคยได้ยินเรื่องราวเล่าขาน เธอคืออภิชาตเมียในตำนานของผม ดูแลว่าเหนื่อยแล้ว เธอยังเผื่อแผ่ไปดูแลถึงครอบครัวและเครือญาติผมด้วยในบทบาทเพื่อผู้อื่น เธอนั่งตอบแชท แม่ผู้มีบุตรยากวันละเป็นร้อยเคส แต่ละปีไม่ต่ำกว่า สามหมื่น แชททุกวัน ไม่เคยมีวันหยุด เธอบอกผมว่า เธอค้นพบความสุขในชีวิตแล้ว คือการได้เห็นความสำเร็จของแม่ๆในเพจ เธอไม่รู้สึกว่านี่คือภาระงาน แต่เธอภูมิใจที่ได้ทำ สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณภรรยาสุดที่รัก สามีและลูกรักคุณแม่มากๆ ปีนี้เราจะมีสมาชิกใหม่อีกหนึ่ง ขอให้แม่ก้อยสุขภาพแข็งแรงเป็นซุปเปอร์มัมของพวกเราตลอดไป ที่ดิน หกสิบ ไร่ในบ้านเกิดของเธอ ที่ป๊าป๊าซื้อให้ เทียบไม่ได้เลยกับความดีที่แม่ก้อยมอบให้พวกเรา อย่าว่าแต่แค่กระดาษเจ็ดใบนี้เลย ชีวิตของป๊าป๊าก็มอบให้แม่ก้อยได้ครับ รักแม่ก้อย ป๊าป๊า และเมดา ช่างเป็นคู่ที่น่ารักเหมาะสมกันมากจริงๆค่ะ อย่างไรก็ขอสุขสันต์วันเกิดครูก้อยย้อนหลังด้วยนะคะ